ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ และสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ สาขานี้เรียนเกี่ยวกับการจัดการความรู้ข้อมูลและสารสนเทศอย่างครบวงจร ตั้งแต่การค้นหา จัดเก็บ วิเคราะห์และเผยแพร่ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคมยุคดิจิทัล นักศึกษาจะได้เรียนรู้ทั้งด้านการบริหารจัดการห้องสมุด และแหล่งเรียนรู้สารสนเทศ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการทำงานในองค์กร การวิจัย และการพัฒนาสังคมแห่งการเรียนรู้ สาขานี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักการอ่านและการค้นคว้า ชอบทำงานกับเทคโนโลยีและข้อมูล อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมแห่งการอ่าน เมื่อจบการศึกษา นักศึกษาจะมีโอกาสทำงานหลากหลาย เช่น บรรณารักษ์ นักสารสนเทศ เจ้าหน้าที่ข้อมูล นักวิชาการห้องสมุด รวมถึงงานด้านดิจิทัลคอนเทนต์ และการจัดการสารสนเทศออนไลน์ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ แล้วคุณจะค้นพบว่าการเรียนรู้ไม่เคยหยุดอยู่ที่ชั้นหนังสือ แต่ขยายไปไกลถึงโลกดิจิทัล สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ก้าวทันโลกสารสนเทศ สร้างคุณค่าแห่งความรู้